มาจ้า มากินเมี่ยงคำนำหญิงหญิงเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้หญิงหญิงเฮ็ดเมี่ยงคำกินจ้า แต่ว่ากะเฮ็ดไว้แต่ หลายอาทิตย์แล้วล่ะน้ำจิ้ม มา ใส่มะนาว ขิง ถั่วลิสง ขาดไม่ได้มะพร้าวคั่ว กุ้งแห้ง พริก พริกขี้หนู น้ำจิ้มข้นๆเผ็ดๆมา ใส่เข้าไป เป็นตาแซ่บบ่ มาจ้ะ มาเด้อ อืม ใส่มือ อืม ทำเองกินเอง แซ่บเอง อืม ใบผักอีเลิศจากสวน มะนาวก็ปลูกเอง แต่ว่าขิงซื้อ บ่ซื้อสิได้กินติพี่น้อง มันหาบ่ได้เบิดซุอย่าง ใส่พริกขี้หนูหน่วยหนึ่ง อืม มา อืม อืม ครับ อร่อยมาก กุ้งตัวโตๆ พริก น้ำจิ้ม ขออภัยด้วยจ้า แนวใส่ น้ำจิ้ม อะแดปเอา หาวัตถุดิบหาแนวใส่บ่พอ อืม กะสร้าง เฮ็ดกินเอง แซ่บคือเก่า อืม สวยมาก อร่อย มาจ้ะ อืม อืม อืมอีกจะคำ เลิศเลิศ กุ้ง อืม มา อืม กินเองแซ่บเอง มาจ้า